ว้าว วันนี้เราจะมาเปิดกล่องส้มกันครับ ส้มตัวนี้เปิดออกเลยครับ โยกไปโยกมา ตัวนี้ก็คือไดโนเสาร์ แล้วก็มีเป็ดชนถอยด้วย แล้วก็ไดโนเสาร์ชนถอย ตัวนี้ก็ elephant ช้างตัวใหญ่ เอา
ฟังเหรอ
อันนี้ crocodile ม้าโพนี่ ตัวนี้ crocodile จิ๋ว ตัวนี้ rat หนู โอเคครับ แล้วกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย